ครับสำหรับวิธีการตั้งค่าชาร์จของ Deye Inverter นะครับ ให้เพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้หรือหาข้อมูลอยู่เนาะให้มาเบิ่งตรงนี้เด้อครับเนี่ยตั้งง่ายๆครับ อันดับแรกจิ้มไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับบ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะค่อยๆเบิ่งเอา ผมใส่แบตโวลต์เนาะเพราะว่าผมบ่มีสายสื่อสารนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ตรง max charge current เขาเปลี่ยนได้เนาะสมมติผมจะตั้งเป็น 15 แอมป์เนาะจิ้มบ่ถึกเอาไหม15 แอมป์เนาะตั้งแต่กด save นะครับปั๊บนะครับทีนี้มันก็ที่บริหารจัดการไฟลงที่แบตเตอรี่ของ5แอมป์ไอ้15 แอมป์นะครับก็สิมีสวิงนิดน้อยบ่เป็นหยังเนาะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมใส่แค่4แผงนะครับ ผมใส่แผงแค่4แผงนะครับ แผง600วัตต์4แผงนะครับแล้วสเปคของรุ่นนี้มันเริ่มต้นที่ประมาณ150โวลต์นะครับแต่ของผมมันมาบ่ถึงนะครับก็ทรมานชุด MPPT จักหน่อยบ่เป็นหยังเพื่อการศึกษานะครับก็ทดสอบเบิ่งก่อนเนาะลองตั้งค่าเบิ่งครับผมสวัสดีครับ